ไขข้อสงสัยเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยซื้ออะไรได้บ้างอ่ะหลายคนเนี่ยก็คงสงสัยว่าประชาชนเนี่ยจะสามารถซื้อสินค้าอะไรได้บ้าง ที่ซื้อได้เลยนี่ก็คือ อาหารเครื่องดื่มหรือสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้น แต่ไม่สามารถใช้กับการบริการได้ และไม่สามารถซื้อสินค้าออนไลน์ ไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์พวกยาสูบกัญชาใบกระท่อม และไม่สามารถซื้อบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเงินพลอย หรืออัญมณีได้ และที่สำคัญเนี่ยก็ไม่สามารถนำเงินเหล่านี้เนี่ยไปชำระหนี้ได้ และก็ไม่สามารถจ่ายค่าเรียนค่าเทอม และไม่สามารถไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ หรือซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงหรือแก๊สธรรมชาติ และคงเป็นคำถามกันว่าแล้วซื้อสินค้าร้านค้าไหนได้บ้าง ก็บอกเลยว่าได้ทุกร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านค้ารถเข็น ร้านโชห่วยหรือร้านค้าที่อยู่บนแอปเป่าตังก็ใช้ได้หมดเลย แต่ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ และร้านค้าที่จะขึ้นเงินได้เนี่ยก็ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น แล้วใครที่จะได้ใช้เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทบ้าง ก็บอกเลยว่าจะต้องเป็นประชาชนที่สัญชาติไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป แล้วก็ให้สิทธิ์กับเฉพาะผู้ที่มีเงินเดือนไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาท และมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท ประชาชนเนี่ยก็จะสามารถใช้ซื้อสินค้าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้น เงินเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่แอปเป่าตังโดยให้เป็นจำนวนคนละ หนึ่งหมื่น บาท เพื่อให้ประชาชนเนี่ยนำไปจับจ่ายใช้สอยภายใต้ร้านค้าที่อยู่ในอำเภอของตนเองที่ระบุในบัตรประชาชน ก็มีกำหนดให้ใช้จ่ายเงินจำนวนนี้ภายใน หก เดือนนับตั้งแต่เริ่มโครงการ ซึ่งกำหนดไว้เนี่ยก็อยู่ในเดือนพฤษภาคมในปี สองห้าหกเจ็ด และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์กันด้วยนะ